อันยองอาเซโย วันนี้เราจะพาไปสายมูกันนะครับ ที่วัดพงอึนซานะครับ อยู่ในกรุงโซลนั่นเองนะครับ วัดพงอึนซาเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้างโคเอ็กมอลนะครับสตาร์ฟิลด์นะครับ การเดินทางเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ สามารถใช้รถไฟใต้ดินหรือว่านั่งรถบัสมาก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับว่าใช้รถไฟใต้ดินสายอะไร แล้วก็ใช้รถบัสสายอะไรในการเดินทางนะครับ พงอึนซานะครับ แต่เดิมชื่อวัดคยองซองซานะครับ เป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นในปีที่ 10 ของรัชสมัยกษัตริย์วอนซองนะครับ แห่งราชวงศ์ชินลานะครับ ซึ่งเป็นวัดพุทธศาสนาดั้งเดิมนะครับ ที่มีอายุกว่า 1,200 ปี วัดแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่เชิงเขาซูโดซานนะครับ อยู่ในย่านซัมซองดงนะครับ ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของกรุงโซลนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเมืองในพื้นที่ของจังหวัดคยองกีโดนะครับ แล้วที่วัดแห่งนี้ก็มีการปรับปรุงนะครับ มีการซ่อมแซมกันมาตลอดนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับยังเป็นที่ประดิษฐานนะครับ พระพุทธรูปแกะสลักด้วยหินอ่อนนะครับ ซึ่งมีความสูง 23 เมตรนะครับ ถือเป็นพระพุทธรูปนะครับที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีนะครับ และสูงที่สุดในเกาหลีด้วยนะครับ บริเวณด้านหน้าขององค์พระนะครับ เป็นสถานที่ใช้ในการจัดกิจกรรมและพิธีกรรมที่สำคัญทางศาสนานะครับ แล้วก็ที่วัดแห่งนี้นะครับ คนเกาหลีเองนะครับ ก็ยังนิยมนะครับ มาสักการะนะครับ ขอพรพระพุทธรูปนะครับ หินอ่อน องค์นี้ด้วยนะครับ ซึ่งเขาถือว่าถ้าเกิดได้มากราบไหว้เนี่ยจะเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นนะครับ มาที่เกาหลีนะครับ หรือมาเที่ยวโซลเมื่อไหร่นะครับ ผมก็ต้องแวะมาที่วัดแห่งนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพื่อจะว่าไหว้ขอพรนะครับ ส่วนใหญ่ขอไปแล้วนะครับ พรที่ได้ก็สำเร็จดังหวังนะครับ ผมก็เลยนะครับ มาที่เกาหลีเนี่ยทุกปีนะครับ บางปีก็เลยมาแค่มาถึง 3-4 ครั้งนะครับ จะมีแค่ช่วงโควิดเท่านั้นนะครับ ที่ไม่ได้มาไป 3 ปีนะครับ เวลาเรามาขอพรท่านนะครับ ก็คือให้เรายืนด้านหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็บอกชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ขอพรที่เราอยากจะได้นะครับ แค่ข้อเดียวเนี่ยจะได้ผลที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เดินวนนะครับ รอบองค์ท่าน3รอบนะครับ ก็ขอพรต่างๆไปเป็นอันจบพิธีครับ แล้วก็ที่วัดพงอึนซาแห่งนี้นะครับ เป็นที่เก็บรักษานะครับ แผ่นไม้ 13 ชิ้นนะครับ ที่เป็นการสลักพระไตรปิฎกเอาไว้ทั้งหมด 3,479 บทนะครับ และในทุกปีนะครับ ที่วัดก็จะมีการจัดพิธีทางพุทธศาสนาที่เรียกว่าจองแดบุญนะครับซานะครับ จองแดบุญซานะครับ ในวันที่ 9 นะครับ เดือน 8 นะครับ ตามปฏิทินจันทรคตินะครับ โดยพระสงฆ์เนี่ยจะเดินขบวนกันนะครับ แล้วก็เอาคัมภีร์เนี่ยวางไว้บนศีรษะ แล้วก็ท่องบทสวดมนต์ที่เรียกว่าบทสวดมนต์บ๊อบซองเกนะครับ วัดพงอึนซาเนี่ยนะครับ เป็นวัดที่เราเก่าแก่เราก็จะได้มาพบเห็นนะครับ สถาปัตยกรรมนะครับ เกาหลีแบบโบราณนะครับ อายุมากกว่า 1,000 ปีนะครับ และที่สำคัญที่เนี่ยก็ยังมีพวกนะครับ หอระฆังนะครับ หรือว่าหอกลองโบราณด้วยนะครับ รวมถึงมีเป็นที่ตั้งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งคนเกาหลีนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยมักจะมาตักน้ำอันนี้กลับไปบ้านนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เวลาที่มาเนี่ย และที่วัดแห่งนี้นะครับ ก็ยังมีพวกนะครับของ ที่ระลึกนะครับ หรือว่าวัตถุมงคลเนี่ยจำหน่ายด้วยนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลเนี่ยหลายชิ้นนะครับ ได้รับการันตีแล้วนะครับว่านำไปใช้นะครับ หรือนำไปติดตัวนำไปบูชาเนี่ย แล้วก็จะนะครับ ได้นะครับพรอย่างที่เราเลือกเอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถปกปักรักษานะครับ ช่วยคุ้มครองเรานะครับ ให้ชีวิตเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ถ้าเกิดใครมาที่วัดพงอึนซาแห่งนี้แล้วนะครับ ก็ลองแวะไปบูชาดูนะครับ ส่วนผมเองเนี่ยผมก็บูชามาเป็นกำไลข้อมือนะครับ เป็นทำจากไม้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะทำให้แบบทุกสิ่งในชีวิตเราดีขึ้นนะครับ แต่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนตัว ผมก็นำมาบูชานะครับ แล้วก็บางครั้งเวลาที่ใส่ออกไปติดต่องานหรือออกไปทำงานเนี่ย ก็มักจะได้ผลนะครับที่ดีกลับมาทุกครั้งนะครับ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวโซลแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ลองมาสักการะไหว้ดูนะครับ มาลองสายมูดูสักวัน มาลองสายมูดูสักวัดนะครับ